สวัสดีครับ เอฟ ซี โก๋ดงปังปังซิ่งครับ อุ้ย <laughs> เหยื่อ นี่วันนี้เรามาลองดูครับ อีกมุมหนึ่งของสระถนนนะฮะฝายถนนเขาเรียกฝายถนนเนาะแถวแนวมุดเนาะ เนี่ยครับ ฝายที่สวยมากเลยครับผม แหนเยอะนะครับนู้นมุมนู้นนะครับ ที่ผมเคยได้ปลานะครับ มุมมุมฝั่งนู้นนะ มุมนู้นนี่เรามาอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้ครับ นี่เป็นมุมที่จะไปทางออกวัดได้นะครับผม เดี๋ยวทะลุไปขายที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับ หลังจากขายเที่ยงเสร็จก็ลองตีดูครับว่าว่าจะมีตัวไหมวันนี้ครับ มาดูกัน ครับมามามุมนี้ก่อนเอามุมนี้ก่อนนะครับ ครับ จะหมานไหมเนาะวันนี้ วันนี้วันพระเด้อ ไม่ตีนะครับ ไม่ตีก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะครับผม โทรศัพท์ก็กากด้วยครับตอนนี้หาเงินซื้ออยู่ อู้ตัวหนึ่งขึ้นอย่างสวยเลย ดูปลาอะไรมา ปลาเยอะนะครับ แต่ว่า อย่างว่าแหละครับที่ผมขี่ผ่านมาตรงนู้นนะครับ ปลาช่อนขึ้นเต็มนะครับ แต่ตัวไซส์ไม่ใหญ่ครับ ประมาณ สี่ห้าขีดประมาณนี้ครับ เยอะจริงๆ มาลองตีดูก่อน โอ้ บางทีคันมันก็ไม่ราบรื่นนะครับ ไม่ใช่หนูผีนะครับผมนี่ตัวนี้สวยนะครับ บอดี้สวยเลยสายลุยเหมือนกัน ไหวครับผม ตีไปกลางสระดีกว่าครับผม เล่นกลางสระไปเลยวันนี้ นี่ ตรงกลางไปเลยนู่น ตีไปลงตรงกลางดูนะครับว่าจะโอเคไหม นี่ไปครับผม กัดเฉย กัดเฉยครับนี่ได้ตัวเลยครับผมไม้เดียวเลยอ่ะ เนี่ยครับ ข้อดีของ กบยางนะฮะเนี่ยครับ คือกัดไม่ต้องส่งนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับผมตัวปลาครับ เห็นไหม โอ้ยเกี่ยวไหม เนี่ย นี่ครับข้อดีของมันครับ ดูตัวครับผม นี่ เป็นข้อดีของเขาเลยนะครับผมสำหรับกบยางรุ่นนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยนะครับ เห็นไหมไซส์ก็ประมาณสามขีดนะครับ ตัวนี้ ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณสามขีดได้นะครับนี่ แต่เข้าเต็มปากเลยครับ ไม่ต้องส่งเลย ประเด็นที่ข้อดีของเขาก็คือไม่ต้องส่งครับ เนี่ย มันกัดเข้าเต็มปากเลย เพราะว่าผมทำใบหลิวมาชิดกับตัวเบ็ดพอดี นะครับ เข้าลึกเลยนะครับเนี่ย หนาตัวเล็กๆนะครับ นี่ยังกัดนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ครับ มันก็ใหญ่อยู่นะ ผมว่านะ เราจะไม่เอานะครับ วันนี้ครับ เนี่ยครับ ขออนุญาตนะครับ ผมวันนี้เป็นวันพระด้วยครับ นี่ครับ ครับ เราจะปล่อยคืนนะครับ ผม ปล่อยเขาคืนไปนะครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหม ฮึบ ไปแล้วครับ ปื๊ด แล้ว นี่ข้อดีของกบยางนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลย สำหรับกบยางของผมนะครับ ตัวนี้ครับผม หนูผีครับ ตัวนี้ครับ หนูผี โอเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับ เป็นเอ่อเนี่ยเขาซ่อนตัวยางนะครับ เขาซ่อนเบ็ดไปข้างๆนะครับ ผม คือปลาเข้าชาร์จปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับ วิ่งตามตูดมามันชาร์จปุ๊บเลย เข้าไปเต็มคอเลยครับ เพราะผมทำใบหลิวเนี่ยชิดกับตัวตัวเบ็ดพอดีนะครับ เป็นข้อดีเลยนะครับ คือกัดนี่ไม่ต้องส่งสายครับวัดเลยครับผมเนี่ยครับเจ็ดสิบบาทนะครับ น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทักได้เลยนะครับผมเจ็ดสิบบาทไม่แพงนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผม ครับ ก็มีทั้งสาย พี สายหน้านะครับ มีกิฟต์ก็ขายทุกอย่างเลย อ่ะแล้วแต่น้องๆเขาจะสั่งนะครับผม ไม่ใช่ว่าสั่งเล่นๆนะครับ สั่งจริงๆนะครับผม เออผมก็ต้องเอาเงินไปซื้อเขามาเหมือนกันครับ ซื้อเขามาเพื่อจะขายให้น้องๆนะครับ ในราคาที่เป็นกันเองครับผม ครับ ทีนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย กดดกว่าปังซิ่ง นะครับ มีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนมากก็มีแต่คลิปตกปลาเนี่ยครับ เพราะว่าผมขายเหยื่อนะ ขายเหยื่อ ขายเหยื่อ ขายขนมปังนะครับผม เป็นงานหลักเลยนะครับ มาฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวไปที่ศูนย์แล้วครับผม วันนี้ตกตกแค่นี้ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี